บนมาแล้วลูก โอ้ มาแต่ไสเนี่ย หืม มาแต่ไส หืม อีหยังน้ำตาล หืม มาแต่ไสนี่ มาแต่ไหน หืม พากันเล่นซนติ พากันเล่นซนเหรอ หืม พากันเล่นซน สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนาคือเก่าละพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ อากาศดีหลายค่ะ มื้อนี้อากาศเย็นอยู่เด้อค่ะ 19 องศาคือเก่าละพี่น้อง ช่วงเช้าๆ สายมาก็สิฮ้อนตามเคยค่ะ บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ 19 องศา ขี่รถมาก็เย็นๆ เด้อค่ะ โอ้ย จะได้กินถั่วบ่พี่น้อง เย็นแต่ยามมื้อเช้า สายมาก็ฮ้อน เพลี้ยเต็มเลยค่ะ เพลี้ยกับยอดถั่วนะพี่น้องเบิ่ง ดำก่ำเลยค่ะ เพลี้ยดำเต็มเลย อากาศมันบ่หนาวเท่าที่ควร มันเป็นแค่อากาศเย็นก็เลยผักบ่งามค่ะ ด้านหน้าทางเข้าอันเถียงนาสาวหม่องเพิ่นเทหินมาให้แล้วเด้อค่ะ เป็นทางเส้นเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่แล้วก็เฮ็ดแล้วก็เกตเทหินมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พุ้นนะพี่น้อง นี่หยังน้ำตาล หืม มานำแม่ติ นี่ เทหินทางมานาค่ะ นี่ หินคุกเด้อพี่น้อง เทหินคุกนะคะ เถียงนา มีต้นดอกแคหล่นเต็มอยู่ค่ะนี่ บรรยากาศดีแฮงค่ะ ดอกแคบ่ได้เก็บ หล่นค่ะพี่น้อง บัดนี้มีกุดจี่มากิน กุดจี่กินดอกแคตัวนี้ สาวหม่องเก็บไปก็กินบ่ทันค่ะ ปล่อยให้เพิ่นหล่น เก็บไปก็บ่ได้กินเลย เดี๋ยวจ่งให้เพิ่นเป็นหน่วย แล้วก็เฮ็ดปลาแดกบองเนาะค่ะ ปลาแดกบอง สับปลาแดกบอง กิน แซ่บอีหลี หน่วยเพิ่นหน่วยอ่อนๆ นะ กินกับปลาแดกบองแซ่บๆ มื้อนี้ก็สิหลกเอาขิงไคอยู่ค่ะ เอาขิงไคไปตำพริกแกง เดี๋ยวสำรวจผักช่วงเช้าก่อนพี่น้อง มาแล้วก็ต้องเบิ่งค่ะ บ่เบิ่งบ่ได้ดอก ต้องสำรวจผักช่วงเช้าๆ บรรยากาศมื้อวานนี้สาวหม่องหลกหญ้า หลกหญ้า หลกหญ้าข้างหนานผักเนี่ยค่ะ ใส่ฝุ่นมื้อวานเนี่ยพี่น้อง ใส่ฝุ่นขี้หมูกับพืชผัก นี่ค่ะ พืชผักกินบ่หวาดบ่ไหวดอกพี่น้อง เหลือก็ขายได้นิดๆ น้อยๆ ค่ะ ผักบัวงามค่ะ ผักบัวเลย กระเทียมก็สิพอได้แนวอยู่ดอก ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินค่ะ ถ้าเฮาบ่ปลูกเฮาก็ซื้อเพิ่นก็บ่ไหว ยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพง เฮาก็ต้องปลูกอยู่ปลูกกินเอง บางสิ่งบางอย่างที่เฮาปลูกได้เนาะพี่น้อง ประมาณกลางเดือนหน้าสิได้กู้ผักบ่ กลางเดือนหน้า กลางเดือนอันกุมภา ฟังเบิ่งสิลงหัวใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้อง ปีนี้เฮามาลุ้นกันเนาะค่ะ ผักกำลังสิเริ่มออกดอก ผักบัวแดงเริ่มออกดอกแล้วค่ะ วันนี้เฮาสิได้เก็บดอกผักไปอยู่ไปกิน เริ่มสอดแน่แล้วค่ะ เห็นหลายแล้ว เห็นหลายต้นแล้ว มื้อแรกๆ นั้นเห็นบ่ค่อยหลายต้นค่ะ แต่มื้อนี้แนมมาเห็นหลายอยู่พี่น้อง เริ่มซอดแล้วค่ะนั่น นะเป็นจุ่มขาวๆนะคะ ทั้งนั้นแน่นั่นนะ นี่แน่ค่ะ เริ่มซอดแล้วค่ะ นี่ดอกผัก นี่ค่ะ บักซีดาก็เริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้วสาวหม่องก็ห่อไว้อยู่ ห่อไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน นี่ค่ะ เริ่มเป็นหน่วยน้อยแล้ว ปีนี้ลิ้นจี่ออกดอกช้าตั๊วค่ะ ต้นอยู่บ้านก็บ่ทันได้เป็นดอกเลย ปกติปีกายนี่ถ้าเข้า ประมาณส่ำนี้ก็เริ่มมีช่อดอกแล้วเด้นี่ ลิ้นจี่นี่ อันนี้ปลูกได้ปีกว่าค่ะ ลิ้นจี่ นพ.1 หรือว่าลิ้นจี่นครพนม สาวหม่องปลูกไว้ เพิ่นเพิ่งแตกยอดอ่อนแล้วก็ใบอ่อนเพิ่นกำลังสิแก่ แต่ฟังเบิ่งค่ะ เป็นช่วงใดสาวหม่องจำผิดหรือว่าจั่งใด หรือว่าหลังจากนี้ล่ะ อากาศหนาวๆเย็นมานี่ล่ะ แต่ปีนี้อากาศมันบ่ได้หนาวดน มันก็เลยบ่ทันได้เป็นดอก เป็นวิถีชีวิตบ้านๆค่ะ ก็เต็มไปด้วยความสุขนั่นละเนาะ ต้นมะขามป้อมใบหล่นแล้ว ปลูกได้ปีเดียว ปีนิดๆ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วพี่น้อง แสดงว่าถืกดินเด้เนี่ยค่ะ ถูกกันกับดิน ดินอุดมสมบูรณ์อยู่หม่องเนี่ย เป็นดินไฮ่นาเอามาถมค่ะ มะขามป้อมพันธุ์ใหญ่เด้อค่ะ ฟังเบิ่งสิหน่วยใหญ่ส่ำใด มันจะเป็นหน่วยให้สาวหม่องบ่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน ต่อไปต้นใหญ่แล้วก็ดูดฮากผักไปอีกเนาะ บักนัด ปลูกบักนัดไว้ ปลูกกล้วย ช่วงนี้กล้วยก็บ่งามปานใดดอกค่ะ กล้วยหอมทอง เพราะว่ามันหน้าแล้งเนาะค่ะ นี่ พาเบิ่งย่างเกษตรนำมื้อนี้ บักนัดพันธุ์พื้นบ้านค่ะ จักว่าพันธุ์หยังสาวหม่องก็บ่ฮู้คือกัน ย่างเลาะฝั่งสระนี่ล่ะพี่น้องนี่ เลาะฝั่งสระ ปลูกของหลายอย่างค่ะ บักม่วงก็เป็นดอกแซวอยู่เนี่ยค่ะ ปลูกบักนัดปลูกกล้วย อันนี้ก็มะขามเทศคือกันค่ะ มะขามเทศปลูกใหม่บ่ทันได้ใหญ่ ฝั่งนี้ก็สิเป็นโซนต้นยางค่ะ ต้นยางปลูกไว้ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยงามดอกพี่น้อง ปลูกเฟียงไว้เป็นส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ แต่ว่าก็ช่วงนี้มันก็สิแห้งๆแน่ค่ะ แห้งๆเป็นใบบ่ค่อยงามปานใด เพราะว่าบ่แม่นหน้าฝนเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิหล่นใบแน่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตายดอกเด้อค่ะ เพิ่นหล่นใบ ผลัดใบ เดี๋ยวฝนตกลงมาถมเฟียงไว้จั่งซี้แฮ่งชุ่มชื้น แฮ่งจะชะอุ่มชุ่มชื้นกว่าเก่า อู้ ปลาบ่อนตัวนะคะ ปลาบ่อนตัวใหญ่เติบอยู่ นี่ต้นแคก็เริ่มสูงขึ้นแล้วค่ะ ต้นแคสูงขึ้นใหญ่ขึ้น เริ่มบ่ค่อยเป็นดอกแล้วค่ะ ช่วงนี้ สุดดอก พู้น อีกประมาณเดือนกว่าๆ พู้นค่อยสิเป็นดอกดกอีกเทื่อนึงค่ะ มันเป็นช่วงมันตั๊วพี่น้อง นี่ เป็นก็เป็นบ่หลายค่ะ เป็นกะปิดกะปอย เป็นน้อยๆค่ะ ถั่วแปบก็มี พอได้เก็บเล็มอยู่ค่ะ เพราะว่าเก็บไปดูแล้วก็เลยบ่เก็บ หน่วยแก่ๆ ในมัน สาวหม่องมักเอาไปต้มกิน มันมันดีค่ะ ต้มแซ่บๆ เอ๊ะ มันดี นี่ กอไผ่ปลูกบ่ดนก็ได้กินหน่อ ปลูกบ่พอปีค่ะ ก็ได้กินหน่อแล้ว ไป เดี๋ยวเฮาย่างไปเถียงนาทางพุ้น ปลูกของอ้อมสระนิดๆน้อยๆค่ะ สาวหม่องสิให้เบิ่งเด้อค่ะนี่ ปลูกของอ้อมสระไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ฝั่งพุ้นก็สิเป็นโซนผัก ฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นไผ่ ฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นยางค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นไผ่ ต้นอ้อยก็ว่ากันไปเนาะ พวกฮากสานกันคักๆ แต่อยู่ฝั่งนี้ เพราะว่าก็จะเอาต้นไผ่มาไว้ฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งที่น้อยค่ะ เป็นทางรับน้ำเข้าสระเด้อพี่น้องนี่ นี่ เป็นทางรับน้ำเข้าปากสร้าง นี่ ป่องน้ำเข้าปากสร้าง เวลาหน้าน้ำปลาก็เข้าหม่องนี้แล้วค่ะ มุมนี้พี่น้อง เพราะว่าสาวหม่องปลูกต้นไผ่ไว้ เพราะว่าฮากไผ่ยึดเกาะดินได้ดี แล้วก็หญ้าบ่ค่อยขึ้นนำ ฮากไผ่นี่จะสานดินไว้ บ่ให้พังทลายลงค่ะ แต่ว่าบ้านสาวหม่องเป็นดินเหนียว ดินฝั่งสระก็บ่ค่อยพังปานใดดอกพี่น้อง บ่แม่นดินทรายค่ะ เป็นดินเหนียว บรรยากาศช่วงนี้แดดลมลมตก ขี้ฟ้าครึ้มค่ะ เมื่อวานนี้บรรยากาศคือฝนสิตกอีหลี ฟังเบิ่งสองมื้อแล้วค่ะ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่บ่ตก เสียงแต่ฟ้าฮ้องซื่อๆค่ะ บรรยากาศเถียงไร่เถียงนาเฮา เป็นบรรยากาศที่ดีตั๊วค่ะ นี่ภาพบรรยากาศนี่สุดยอดเลยค่ะ นี่บรรยากาศเถียงไร่เถียงนาเฮา วิถีชีวิตบ้านๆ ค่ะ แบบอยู่ท่งอยู่ท่า มาปลูกอยู่ปลูกกินแบบวิถีอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นโซนปลูกพริกค่ะ ก็สิมีผักขา ผักขาปลูกฝั่งนั่น ฝั่งนี้ก็สิเป็นเอาปลูกพริกค่ะ นี่ ปลูกพริกสี่แถวห้าแถว ห้าแถวนี่กำลังปลูกใหม่ค่ะ เป็นพริกชี้ฟ้าหรือพริกกนซัน ปลูกไว้กำลังเขียวค่ะ สาวหม่องใส่ฝุ่นไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ด้านนี้ก็สิเป็นเถียงนาสาวหม่องค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินแบบวิถีอีสานบ้านเฮา อันนี้บักพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วเด้อค่ะ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ฟังเบิ่งมันสิเป็นให้สาวหม่องบ่ ปลูกได้ปีนิดๆ ค่ะ 1 ปีนิดๆ ปลูกสองต้นค่ะ ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ 1 ปีนิดๆ แล้วก็แต่ว่าสูงแล้วค่ะ ลงมาหม่องฝั่งสระจักหน่อยก่อนพี่น้อง นี่บรรยากาศช่วงเช้าๆ ค่ะ ตะเว็นบ่ทันได้ขึ้นค่ะ เป็นขี้ฝ้าบางๆ บัง กะขอบพระคุณทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ คลิปนี้สาวหม่องกะขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมช่องสาวหม่องเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้สาวหม่องเสมอมาทุกๆ ท่านนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ขอให้มีความสุขสมหวังความเจริญเข้ามาหาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อพี่น้อง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จน ร่ำๆ รวยๆ คือสาวหม่องเว้าให้ในทุกคลิปนั่นล่ะค่ะ เนาะค่ะ ปีใหม่แล้วก็อวยพรอีกก่อนพี่น้อง ก็ยังอยู่ปีใหม่อยู่ค่ะ บ่ทันได้สิ้นเดือนมกราก็ยังเป็นปีใหม่อยู่เด้อ ความคิดของสาวหม่อง ไปพี่น้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ